ครับ เป็นผ้าที่ทอพิเศษโดยการประดิษฐ์คิดทอขึ้นมาใหม่ เป็นจกดอก ลายดาวกระเดือน แล้วก็เกาะเชิงดิ้นทอ มีผ้าพื้น มีผ้าพื้นนะครับ ผ้าพื้นด้านนี้นะครับ อันนั้นเป็นท้องผ้า ด้านนี้เป็นผ้าพื้น อันนี้เป็นท้องผ้า มีหน้านางเกาะเชิงสวยนะครับ สีโทนม่วง ออกเหลือบสองม่วงเลยนะครับ การย้อมได้ดีมากเลย หมายเลขอะไรเนี่ย J1710 J1710 เป็นผ้า บอกว่าเป็นพิเศษใช่ไหม ใช่ แล้วหมดนี่ก็หมดแล้วนะครับ ไม่ทอต่อแล้ว เปลี่ยนลายแล้ว กำลังดำเนินการเปลี่ยนลาย เดือนหน้าก็จะได้เห็นกันว่ามีลายใหม่หรือเปล่า แต่สำหรับทออย่างนี้ ทอจกดอกอย่างนี้ ไม่ซ้ำใคร สีนี้ม่วงเข้มนะครับ ถ้าจะเรียกว่าม่วงกล้วยไม้จะผิดไหมเนาะ นี่ครับ สวยจริงๆ เกาะเชิง ไม่เห็นหน้านางเลยนี่ครับ หน้านาง คนละหน้ากัน J1710 J1710 12,500 บาท พร้อมผ้าพื้น ครบ จบในผืนชุดเดียว ตัดชุดอะไรก็ได้ ไม่ซ้ำใคร มีออกมาไม่กี่ผืนนะครับ ก็หมดปีแล้ว อันนี้เหลือคงไว้ไม่กี่ผืน สัก 3-4 ชุดเห็นจะได้ แต่ว่าคนละสีกันนะครับ มีสีเทา สีเทานกพิราบ สีแดง สีน้ำเงิน มีครับ แล้วก็สีม่วง นี่เป็นสีม่วง สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งนะครับ ผ้าจกดอกเกาะเชิง J1710 12,500 บาทครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ